Check 1 2 check.
ทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีครับ นักเรียนอยู่ระดับชั้นม.3 ทับ
หนึ่ง
3/1นะครับ วิชภาส ชัยสิทธิ์ ทวารัตน์ อนันตสิทธิ์
มาครับ
กิติพงศ์ พัชนนท์
มาครับ
บารมี นริศรา
มาค่ะ
จันทิพย์ ไม่มา ไม่มาเนาะตั้งแต่เช้าแล้วใช่ไหมครับ ปัญญาลี สัปดาห์ที่แล้วเราเรียนกันไปเรื่องเกี่ยวกับ ตำแหน่งเสียง major minor ซึ่งครูรู้ว่า มันอาจจะดูเริ่มงงๆเพราะมันไกลตัวเนาะ แต่เดี๋ยวจะทบทวนแต่ก่อนอื่นจะทบทวนนะฮะ จะให้ทุกคน ดู สิ่งนี้พร้อมกันแล้วเดี๋ยวเรามาว่ากันอีกทีว่า เพราะอะไรแล้วมันเกิดขึ้นยังไงนะฮะ สักครู่นะครับ เอาละ ครูจะให้ดูไปมีทั้งหมดอยู่2คลิปนะครับดูทีละคลิปก่อน เอ๊ะแป๊บนึงนะ ลองดูทีละคลิปนะฮะ จะสังเกตเห็นก็เป็นเครื่องดนตรีสากล ลองทำนะครับ แล้วจับต้นทำนองดู ลองจับทำนองดูฮะ มันเป็นทำนองที่เราคุ้นๆ แต่สังเกตเราฟังก่อน เอาละฮะ ประมาณนี้ อันนี้คือคลิปที่หนึ่งนะครับ เพลงก็จะดำเนินแบบนี้แหละ วนย้อนกลับไปกลับมา เพลงนี้หลายคนรู้จัก แต่บางคนก็ไม่รู้จักนะครับ คุ้นไหมเพลง คุ้นนะฮะ ฮะ ชื่อเพลงว่า Canon ครับ เมื่อสักครู่ เราได้ดู Canon in C ไปนะฮะ ต่อไป Canon in D ทำนองเหมือนกัน คล้ายๆกัน หรือเปล่าเดี๋ยวเรา มาลองวิเคราะห์เอาใหม่นะฮะทีนี้คุณครูจะลองเปิดคลิป2คลิปนี้สลับกัน ในที่นี้คือ ให้เราฟัง แล้วจับจุดสังเกตนะครับนี่คือเครื่องดนตรีประเภทเดียวกันมีความ แตกต่างกันเหมือนกันแบบไหน คลิปที่1คุณจะย้อนให้ฟังคลิปที่1อีกรอบหนึ่งนะครับ ครูจะเปิดสลับแบบนี้นะ เอาละ ยกเปิดไฟหน่อยลูก เปิดให้หมดเลย ยกเว้นตรงกลางนะลูกเพราะว่าข้างหลังห้องไม่ได้ใช้ ทั้งสองข้างบนล่างเลย สิ่งที่สังเกตเห็น พวกคุณเห็นอะไรครับ
เป็นคอร์ดแล้วก็เสียงเบากว่า
เสียงเบากว่า
ไม่ใช่ทำนองช้ากว่า
ทำนองช้ากว่า ช้ากว่าเร็วกว่า อย่างแรกนะครับ อย่างแรกที่นักเรียนตอบกันมา ครูขอเก็บก่อนนะ หนึ่งครับหนึ่งปิด power แล้วก็ถอดปลั๊กเลยลูก power สีดำอ่ะของเครื่องขยายอ่ะ ไม่เป็นไรลูก คำตอบแรกที่ ทีนะลูกคำตอบแรกนะฮะ มีคนบอกเรื่องของจังหวะ
Tempo
tempo ใช่ฮะ คำว่าจังหวะช้าหรือเร็วของดนตรีสากล เรียกว่า tempo นะ เรื่องของจังหวะอย่างแรกที่ต่างกันระหว่างสองคลิปมีอะไรอีกไหม
คอร์ด
คอร์ด คอร์ด มีใครมองเห็นอะไรอีก เสียงสูงเสียงต่ำเสียงสูงเสียงต่ำ เสียงสูงเสียงต่ำนะฮะมีคนบอกเสียงสูงเสียงต่ำด้วย เสียงสูงเสียงต่ำอ่ะ ผู้ใช้สัญลักษณ์แล้วกันเนาะ มีอะไรอีก ที่คิดว่ามันต่างกัน ฮะ รู้สึกว่ามันต่างไหมหรือว่ามัน ครูตาคะหรือว่าทั้งสองคลิปนี้มันเหมือนกันทั้งคู่เลยครับ เหมือนกันเรียบเลยครับ เปียโนสองเครื่องไม่ได้มีความแตกต่างกันครับแต่หนูสังเกตเห็นได้ว่ามีสติกเกอร์ลายหมีอยู่ อันนั้นไม่นับนะลูกไม่ถือว่าเกี่ยวข้องใดๆกับทำนองเพลง มีอะไรอีกไหม ถ้าสังเกตให้ดีนะครับถ้าสังเกตให้ดี มันจะมีอยู่สองชื่อ ชื่อที่หนึ่ง
อินซี
in C กับ
อินดี คอร์ดซีคอร์ดดีป่ะผม
in D คอร์ด C คอร์ด D หรือเปล่า มันคือคอร์ด C คอร์ด D หรือเปล่า ไม่มั่นใจเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันอีกทีว่า มันจะใช่อย่างที่เราสันนิษฐานหรือเปล่าอะไรที่ทำให้มันรู้สึกว่า มันแทบจะเหมือน มันก็คือเพลงเดียวกันอะแต่ทำไมพอฟังแล้วมันให้ความรู้สึกที่แตกต่างกันนะครับ เริ่มต้นที่ คำตอบยังไม่รู้นะเดี๋ยวเรามาหาคำตอบไปพร้อมๆกันก่อนอื่นแนะนำเครื่องดนตรีก่อนนะครับอันนี้เนี่ยจะเป็นผู้ช่วยของเราในวันนี้หน้าตาอาจจะคล้ายคลึงกับ สวัสดีค่ะ นี่คือ นั่งให้เรียบร้อยเลยลูก ฝึกการทิปนะคะ กลับบ้านให้เรียบร้อย มาสายเดี๋ยว ครูหางานให้ค่ะ เนาะ เหมือนนักมายากลนะครับสังเกตไหมนักมายากลเวลาเขาจะทำอะไรเดี๋ยวเขาจะ มี ผู้ช่วย เดี๋ยวหนูต้องเป็นผู้ช่วยครู แน่นอนค่ะ ต้องเป็นผู้ช่วยครูนะคะไม่ได้เลยค่ะเอาละเจ้าสิ่งนี้นะครับ หน้าตาอาจจะเหมือนกับเปียโนเมื่อสักครู่บ้างแต่จะดูเล็กกว่า และ ครูขอบอกไว้เลยนะครับว่าสีชมพูไม่มีผลต่อเสียงนะฮะ เพราะฉะนั้นกรุณาอย่าแบบว่า เอ๊ะครูตั๊กคะหนูว่ามันไม่เหมือน เมื่อสักครู่ที่คุณครูเพิ่งเปิดนะคะ เจ้าดีนะฮะคือเปียนิก้าจำลองมาจากเปียโน <coughs> จำลองมาจากเปียโนซึ่งแน่นอนครับ ระบบการทำงาน จะเหมือนกัน เสียงที่เกิดขึ้นถ้าเป็นเปียโนเขาจะเป็น ข้างในตัวใหญ่ๆเขาเนี่ยจะมีเหมือนตัวกระเดื่องไปบีบตรงสายติ๊ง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 แต่นี่เราต้องใช้ลมฮะจะเป็นอารมณ์เหมือนออร์แกนมันจะมีสายเล็กๆน่ารักน่ารักให้เราอมไว้กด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  สังเกตเจ้าเครื่องดนตรีสิ่งนี้นะครับที่ครูบอกว่ามันย่อและจำลองมาจาก เปียโนเนี่ยสีขาวสีดำ สีขาวสีดำนี่แหละคือตัวปัญหาเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว เนี่ยบางคนงงแบบว่า ครูครับแล้วเราจะรู้ได้ยังไงครับว่าตัวไหนมัน sharp ตัวไหนไม่มี sharp จะให้หนูท่องจำตั้งแต่ C C sharp D D sharp ครูครับหนูโดนทำร้ายมาตั้งแต่วิชาคณิตศาสตร์ก็เช้าแล้วใช่ไหมฮะดังนั้นเจ้านี่เครื่องดนตรีนี้คือเปียนิก้านะครับเปียนิก้า จากนั้น สังเกต เครื่องดนตรีเนี่ย สีขาวและสีดำไม่โฟกัสที่สีชมพู นะครับไม่เกี่ยวกับผลของเสียงนะครับสีขาวกับสีดำซึ่งสีดำเนี่ยวิธีการทำงาน ของสีขาวเนี่ยเขาจะเรียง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 ฉันแล้วก็เธอเธอแล้วก็ฉันสลับกันไปสลับกันไป แต่สีดำความพิเศษของสีดำเนี่ยมันจะเป็นการสับปางกันระหว่างสีดำ3สีดำ2สังเกตไหมครับ สีดำ3สีดำ2สีดำ3ซึ่งครู ลองคิด เล่นๆว่าถ้าสมมุติว่าเจ้าเปียนิก้าเนี่ยถูกสร้างให้ยาวขึ้นกว่านี้อีกสักหน่อยหนูคิดว่าสีดำต่อไปคืออะไร
2 3 2 3
2 3 2 3มันก็จะสลับสลับสลับกันไป ทีนี้2 3 2 3คืออะไรนะครับ เราได้เรียนไปแล้วเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเกี่ยวกับ C C sharp D D sharp ถูกไหมฮะ ให้เราสังเกตไม่ว่าจะเป็นเปียนิก้าเป็นเปียโนเป็นออร์แกนเป็นคีย์บอร์ด ของยามาฮ่าของคาซิโอยี่ห้ออะไรก็ตามที่ดาวเคราะห์ดวงนี้สามารถสร้างขึ้นได้เขาจะเป็น pattern เดียวกันครับสีดำ3สีดำ2สีดำ3สีดำ2ส่วนสีขาวก็จะฉันและเธอห่างเท่ากันนะครับให้เราสังเกตไปที่สีขาว เวลาเราเป่านะลูกเราจะเอาตัวส่วนที่เป็นสีดำเนี่ยขึ้นข้างบน แล้วสีขาวอยู่ข้างล่างแล้วเวลานับเราจะนับจากซ้ายไป ขวาเพราะฉะนั้นการเริ่มต้นจะเริ่มต้นที่ซ้ายไปขวาเช่นโดเรมีฟาซอลลาทีโดเรมีฟาซอล จะเรียงจากซ้ายไปขวามือของเรานะครับสำหรับดนตรีสากล ไม่ว่าจะอยู่ตรงนี้ถ้าเป็นเปียโนเขาก็จะวางลงแบบนี้ถูกไหมครับเปียโนเขาก็จะเล่นไป เอาละให้เราสังเกตหาสีขาว ก่อนหน้าคำว่าก่อนหน้าคือท้ายหรือหลัง ก่อนหน้าสีขาวก่อนหน้าดำสอง ครูได้พูดกันแล้วใช่ไหมครับว่าดำมี3กับ2ถูกไหม3 2 3 2ครูให้เราสังเกตไปที่สีขาวก่อนหน้าดำ2ซึ่งก็คือ ตรงไหนครับปรมี สักอันสักอัน นี่คือ C สีขาวก่อนหน้าดำ2คือ C เสมอนะฮะเป็นสมการที่ เป็นจริง สีขาว ก่อน ดำ ดำ2คือ C เพราะฉะนั้น สีดำคืออะไรและสีขาวคืออะไรคิดว่าไงฮะ
ดำเป็น sharp ขาวเป็นธรรมดา
ว่าไงนะ
สีดำเป็น sharp สีขาวเป็นธรรมดา
สีดำเป็น sharp ขาวเป็นธรรมดาท็อปบอกว่าสีดำน่าจะเป็น sharp ครับครู ถูกครับ ถูกต้อง เอาละมาดูกันนะครับสีขาวก่อนหน้าดำสองตรงนี้ถูกไหมฮะ C ไล่ไป C sharp เอาใหม่นะ จูนมองครูหน่อยลูก มองครูนิดนึงลูก ขอเชิญผู้ช่วยของคุณครูนะฮะซึ่งพวกเราเองก็ทราบขอเสียงปรบมือให้กับผู้ช่วยของครูหน่อยครับ ได้ใช้แล้วได้ใช้แล้ว ยังไม่ลุกยัง ทำแบบว่านี่ด้วยนะครับ สาย
เป่าด้วย
อ๋อไม่ต้องขนาดนั้นไม่ต้องขนาดนั้น เธอ เอาสายเสียบปั๊บไม่ครับ
เปล่า แอลกอฮอล์
เหมือนอันเนี้ยเหมือนเวลาที่โชว์รูมนะครับเขาก็จะมี
ตั้งใจ
นี่ ก็เราถือสายด้วยหนูถือเฉยๆหนูไม่ต้องทำอะไรหนูแค่ถือนะครับ
แอลกอฮอล์ ก็คือ
เพราะว่าเดี๋ยวครูจะ
ไป
เขียนกระดานหนูถือไว้หนูถือไว้ จากนั้นครับ
แล้วก็จับอยู่ น้ำ ก่อน
เซฟ
ครับ
ใช่ไหม เดี๋ยวคุณครูจะใช้เจ้านี่นะฮะไม้บาตองเซฟมาถือไว้ ถือไม้บาตองแล้วเดี๋ยวชี้ตามคุณครูนะ หา C ให้เจอครับ C ทุกคนมอง
กางเกง
ไปชี้ที่ C สิครับ ชี้เลยฮะ เพื่อนนี้ช่วยทำหน้าก่อน
ครับ
โอเคนะครับเข้าใจแล้วนะตรงนี้คือ C นะครับขอบใจมากครับกลับไปนั่ง C ต่อไป เมื่อ C เสร็จแล้วคือ C sharp พอ C sharp เสร็จต่อไปคือ
D
ฮะ
ดี ก็ดี
A B C D E F G
D ก็ D
ก็ดี
เมื่อกี้คุณครูโทษทีครับคุณครูได้ยินว่า B ได้ D ต่อไปเมื่อ D เสร็จแล้วก็
ดีเช้า
D sharp พอ D sharp เสร็จต่อไป
E
E แล้วด้วยเหตุนี้นั่นเองนะครับ มันทำให้ไม่มี E sharp เนื่องจากว่ามันไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมา
F F
มันจึงกลายเป็น
F
F โดยทันที นี่แหละ ชั่วโมงที่แล้ว บางคนถามครูครับ ไหนคุณครูบอกว่า sharp มันทำให้มันขึ้นครึ่งเสียง แล้วทำไมมันไม่มี E sharp ล่ะครับครู ร้อนไหมครับหนึ่ง
มา
ฮะ ร้อนไหมลูก ถ้าร้อนเปิดแอร์ได้นะ
เดี๋ยวร้อน
<laughs>
ร้อน ก็นั่ง
แล้วก็นั่งครับ เมื่อเป็น E แล้วก็ F ได้เลย จากนั้นครับ ฟีฟ่า
ครับ
ช่วยเขียน